ไปแก้ในศาลนะครับ อันนี้ขออนุญาตชี้แจงเบื้องต้นอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่ท่านก็ท่านก็มา ในนามในฐานะที่ว่าท่านมีระเบียบของกรมที่ดินแต่ผมพูดเนี่ยผมพูดในข้อหาในพระราชบัญญัติ
อันดับแรกเนี่ย ผมบอกเลยตำรวจอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าอยู่ตรงนี้ พรุ่งนี้เนี่ย เราจะไปแจ้งความ ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ที่ดิน ข้อหา157
นี่คือ2 1เลขที่
เลขที่
18
เลขที่18
ไปดูห้วยไปดูห้วยแล้วก็ให้เขาพาเดินรอบดิ
เพราะว่าผมจะสอบสวนเรื่องแล้วแปลงนี้ป้าได้มายังไงแปลงนี้
บันไดสง เขาเป็นคนดูแลที่นี่ทั้งหมด
โอ้
ไม่เขาเดินทั่วเลยเดินตั้งแต่เริ่มต้น รอบเลยเขาเป็นคนดูแลเหรอ
แล้วใครเป็นคนทำประโยชน์อยู่ตาเป็นคนทำ
แต่ประเด็นที่ว่านางนั้นออก มันอาจจะหมดที่ไปแล้วแหละ
แล้วพอล็อก
ของนางกรมอ่ะ นางเคย ปี54 55อะไรประมาณนี้นะครับได้เคยนรวัตแล้วฉะนั้นสค1ใน3ที่มายื่นวันนี้ หมายความว่าได้นำรังวัดออกไปก่อนหน้านี้แล้วครับ
ชาวบ้านร้องเรียนมาว่าวันนี้จะมีการรังวัดออกโฉนดที่ดินนะครับและชาวบ้านร้องเรียนมาที่กรรมาธิการแล้วเนี่ย ก็เลย เชิญผมเนี่ยให้มารับทราบประเด็นปัญหาซึ่ง ผมก็ลงมาดูว่าเป็นไปตาม ข้อร้องเรียนจริงหรือไม่แล้วก็เลยได้เดินทางมาดูก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านได้ ไปร้องเรียนที่สภาผู้แทนราษฎรเรื่องโคกปราสาทและการบุกรุกโคกปราสาทเนี่ยซึ่งได้นำ เรียนท่านประธานพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทแล้วท่านก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ที่จะรีบเร่งเอาเข้ากรรมาธิการเพราะว่า เป็นสมบัติชาติที่ล้ำค่านะซึ่งควรแก่การ ดูแลรักษา